สวัสดีครับ คลิปนี้พาพี่น้องมาเบิ่ง เนี่ยครับ บรรยากาศ ทาสีโครงเหล็กครับพี่น้อง ทาสีโครงเหล็กเพื่อติดตั้ง ไฟประดับ อยู่ร้านครับ จะเป็นไฟอันคล้ายๆกับ พวกงานวัดนะครับผม จะเป็นคล้ายๆไฟกับงานวัด โอ้ลมแรง ครับ ทาสีนั่งร้านครับผม โอ้ลมแรงครับ บรรยากาศเย็น สบายสบาย
ไอ้ จูนจะได้สีไหมได้จูนจูนออกไปจูน
จวน อ้วนๆอาดางให้ยัง
มาพี่มาพี่
หาไปป่า
ได้สีไหมนะ
นี่แหละครับพี่น้องครับ โอ้มนใช่ครับทาสี
เอาความละเอียดไว้ก่อนครับ มันนี้ว่างไหมครับ
เดี๋ยว รอมันแห้งมันทาไฟมาเราก็สิได้ขึ้นไฟแต่งไฟเบิ่งนะครับ พี่น้องครับ เข้ามาเบิ่งแล้วก็ทักทายกันได้ครับผม สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ ครับผมนั่งร้าน เอาอันต่อไฟครับผมเอาไว้ถ้าต่อไฟครับ ตั้งไฟประดับครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอยู่ต่างแดนครับผม เอาเก้าอี้มานั่งก่อน โอ้โอ้โอ้ขี้ตม โอ้ ขอบคุณดาว200ดวงครับผม บรรยากาศอยู่กลางทุ่งครับอยู่สำนักงานนี่แหละครับพี่น้องเฮ็ด ทาสี ทาสีนั่งร้านครับ เพราะว่าเขาจะ
เก่งเลย
เอาอัน ไฟ ว่าจะเอาไฟอันขึ้น
ไกลปานนั้นเนี่ย
ประดับ อยู่ร้านครับผม ฟอร์จูน ใส่เสื้อ <laughs> ใส่เสื้อสีแดง
ทีมงานนี่เฮ็ดได้สุดแนวครับ
ครับผม อันว่าโอ้มันใช่เมื่อวานนี่ก็ร้องเพลงครับร้องเพลงเสร็จวันนี้มาทาเหล็กครับผม
เอาทุกอย่างครับ
ขอบคุณดาว200ดวงนะครับ
ได้แล้ว50
อาทิตย์หนึ่งมาต่อกันแล้วมั้ง
เต็มเต็มครับ
ข้าวแขวก็แล้วปวดแขวแล้วกินได้สิ้น
หาเงินไปหาหมอฟันหมดตอนนี้
<laughs> นี่ก็อาจารย์บาสครับ เมื่อทำโบนปฐมครับ เดี๋ยวนี้มาอยู่ประจำกับศิลปินอีสานครับเดี๋ยวนี้
สามมือมา สามมือก้อนเนี่ยเป็นสร้างเสื่อม
ครับ
มือฝากกันมาเนี่ยเป็นสร้างไฟ
เออ
มือฝากกันมาเป็นคนสวน
เออ
วันนี้เป็นสร้างสีครับ
มันนี้ สร้างสีเดี๋ยวมื้ออื่นเป็นสร้างไฟอีก
มือก็เป็นสร้างไฟ
มือต้องทำไฟระบบติดตั้งอยู่เขา
มื้อแลงว่าคิดว่าสิไลฟ์สดครับนี่
ลองไฟพร้อมกันดีนะครับ
เอาเขากองเฟี้ยงบ่เอาเฟี้ยงบ่
เพิ่งครับว่าจัด
เออ เออ
เพิ่งก่อนบ่
แม่น
ยืมน้ำหัวหน้าอ้นก็ได้ตัว
แม่นบ่
เราไปจัดอยู่บนเขาไปแก้มาเลย
เอาแก้วเลยมาแม่นบ่
แก้มาแล้วบัดนี้มือฝากกันมาก็หาปีมาอบไก่เลยไก่อบฟางเลยเดี๋ยว
เอาเป็ดมาอบฟางเป็ดเรา จูนมานั่งเฝ้าคักแท้ จูนออกมา
ดีผสมไปอาจารย์ ผสมเองนั่นบ่
ท่านนั่นก็เป็นมือกลองครับผมจารย์แบงค์
น้ำมันที่เหลืออย่างนั้นบ่ มันไม่ไหม้ข้นไหม มันก้อนละจักบาทนึงก้อนละพอแพงมาไปดิพ่อ เที่ยงไหม
จูนออกมาจูน
พ่อ เป็นพวกจุนไปได้เนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับติดตามตลอดนะขอบคุณครับผมสวัสดีพี่น้องครับ ทักทายกันเข้ามาครับพี่น้องครับ หมาน้อยโตไม่ซื้อหยัง ยังบ่ทันได้ซื้อมันอยู่ครับเดี๋ยวนี้
พี่โน่
คันที่ว่าซื้อฮีโน่ ย่านเอิ้นแต่โนโน่คือจังฟอร์จูนแต่กี้มันก็ซื้อฟอร์จูนเด้มันคนเอิ้นแต่มันจูนบักจูนบักจูนคันซื้อฮีโน่ปุ๊บเอา สิบ่ว่า
โน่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 
โน่โน่พ่อเมาแน่จังได๋สิว่าโน้งโน้งโน้งอ๋อ
เรียนกับญาณลงจังหน่อย
บาดนี้ ก็สิตั้งว่าช็อกโกแลตโกโก้ไปจั่งซั้นโอ้มันก็สิชื่ออินเตอร์โพด เอามันแบบ ชื่อบ้านนอกบ้านนอกแหน่จักหน่อยบักรถแห่ รถแห่บ่
แค่เกินยาก
รถแห่รถแห่รถแห่ยามขี้คร้านเอิ้นรถแห่ก็แห่แห่โอ้ยบ่คือบ่คือ
นี่โน่ละคือแล้ว
ฮีโน่ฮีโน่ย่านมันออกโน้งโน้งโน้งนะ
แบบวิกเตอร์เลยครับ นี่โนวิกเตอร์ วิกเตอร์วิกเตอร์พวกกันพลังโพด
หมวกนี่ฝีมือ แม่นะครับนี่ ฝีมือแม่ตาครับ รอถัก สนใจสั่งได้ด้วยครับ399 บาทครับผม399 บาทจากราคาปกติ699ครับนี่ ลดพิเศษครับ 399ครับ
ใครที่ฟัง ใครที่ดูไลฟ์นี้ดิ
สั่งได้ครับสั่งได้ ถักมือครับ งานฝีมือนะครับแขนเดียวก็เฮ็ดได้ของเรา ของแม่แขนเดียวก็เฮ็ดได้นะฮะ จูนจูนมานี่ เห็นบ่บ่เอิ้นมันบอกว่าจูนเด้เอิ้นแต่มันจูนจูน อยู่กลางทุ่งนี่แหละครับพี่น้อง ยางมันยางเร็วบ่ได้มันหนักดัก โอ้โห โอ้
บ่แม่แม่ต้องอ่านเพิ่นว่าหมาแม่ยางเร็วบ่ได้หนักดากไม่เจ้าของมันล้มพวดเลยแม่
โอ้ โอ้ แตกเลยว่ะ มี ศอกเลือนเลย เออไม่ ว่างันตกเก้าอี้ครับผมขอโทษหลายๆครับ หมุนอัญญะ ท่วงบักจูนว่านักดากว่าเจ้าของมันเก้าอี้แตก
อู้คันมันมีกล่องจับเราอยู่แล้วหันเอาไปเฮ็ดสโลว์ยังไงเกี่ยวได้ยัง
ท้ายบักจูนย่างมาพอดีเนาะ
เพลงใน TikTok ไหมโอ้โนโอ้โน ใจเลย
ไป แต่พ่อไปเบิ่ง น้องหมา ยังบ่ทันได้ซื้อมันครับไปจูนพ่อไปเบิ่งน้องดูไป ไปน้องอยู่ไสน้องอยู่ไสจูน จูนมาพี่ พาไปเบิ่งน้องดู พาไปเบิ่งน้องดู น้องอยู่ไส โอ้นอนอยู่พุ่น ถอดเสื้อออกให้แล้วตอนแรกใส่เสื้อว่าหนาวบัดนี้มันร้อน นอน โอ้นอน นอนบ่นี่ หลับบ่นี่ ฮะ โอ้ขี้ผูไหม เอ้ย จูนเอิ้นน้องวะ ไปไปย่างเล่นไป ไป ไป ลุกลุกลุกอย่าขี้ข้านปะนั่น มา จูนมาเอาน้องแล้วจูนเอ้ย ไป ไป ทาสีของเขา เป็นพันละมาดอครับ <laughs> หน้าตาเสื่อนอน มันนอนอยู่กับมันมา ถ้าสิเอาผมไปหยังนอ จะสิเอาผมไปหยังพ่อ คือถ้ามันทายมองเผินๆนี่คือจังหมาบ้านนี่แหละครับ แต่ว่ามันเป็นพันธุ์ลาบราดอร์นะครับ เป็นพันธุ์ใหญ่ นะครับคล้ายๆกับบักจุน คล้ายๆบักฟอจุนแหละแต่ว่ามันบ่มีขน อันนี้เป็นขน สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมยังคิดชื่อบ่ออกครับ บ่รู้ว่าสิให้ชื่อหยังกับผมดีครับผม โอ้ขาบนม ขาบนม
แล้วแต่บ่แล้ว
ยังบ่ได้ซื้อเลยครับ
ก็หลายกันคือจังว่าเขาว่าเขาบอกให้ แต่แม่นตะเว้าอีหลี
จะเป็น
ไอ้โว้
คิวเลยวะ
อีกแล้วมันทันแล้ว
เอ้าบ่ได้แท้มานั่งตากแดดตัวนี้แหม ฟังยากันโพด
ไปละไทย ร้อย
อันใดเวทีอันใด
ตอนนี้ต้องสมจิต
อ๋อ
อยู่ทางลัด
จุนจุน จุน จุน ถ้าเบิ่งมันสิย่างมาเด้อครับพี่น้อง ถ้าเบิ่งบักจุนสิย่างมาเด้อ จุนจุน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วบักเฒ่ามาแล้ว เอ้ยใส่เสื้อบ่เข้ากับหน้ามันเลย นี่นะครับ ผมซื้อ Fortuner ครับ แต่ว่าคนเอิ้นง่ายๆเอิ้นว่าจูนครับผม อันนี้น้องผมครับ ยังหาซื้อบ่ทันได้ครับ จักสิซื้ออีหยังครับ หน้าคล้ายๆกันนี่แหละครับ ตัวใหญ่คือกันครับ กับบักจุน แลงเฮ็ดหยังกินดีเฮา ย่างเนื้อ
เอาไปเผาปลาไหนวะครับ
ไปหาปลาใส่ปะ
ปลาตะปานิ่นไปที่นั่นเนาะ
เอาไปหาปลาไป
แปะสะไป
นี่ไหมเอาไปหาปลาไป เอาเบ็ดมานี่ข้างบ้านเฮานี่ เฮ้ยไปไสไปไสไปไส
ตอนนี้ได้ยินเขาเจ้าจมว่าปวดแขวหลายคนแล้วนี่
จูนไปไสจูนมานี่ มานี่ก่อนที่ย่างไปไส มานี่เร็วมานี่เร็ว เนี่ย น้อยๆอ้วนๆแล้วครับ
เดี๋ยวก็ได้สีไหม
เหี่ยวขี่เว้ยขี่ <laughs> อืดโอ้ขี่ออกเป็นก้อนย่างดีวะ
เพราะว่ากับดักแล้ว
ของยืดมีบักคนเข้าไป
<laughs> เอ้ย มันว่าใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยก่อนว่าซั่นมันว่า ไปกินอีหยังขี้คือเขียววะ เหยียบขี้เจ้าของอีก บักหมาเอ้ย หมาอีหลีเนาะมึงนี่เนาะ ขี้แล้วเหยียบขี้เจ้าของพร้อม <laughs> เดี๋ยวไปล้างขาให้มัน เอา ไลฟ์สดจักนาทีแล้วนี่